สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของแจ๋มดทุกคนทุกท่านนะคะ เดินทางไกลมากๆเลยนะคะ วันนี้ วันนี้เดินทางไปกับแจ๋มดกันเลยนะคะ แจ๋มดจะพา เอฟ ซี ของแจ๋มดไปเที่ยวจันทบุรีนะคะ เดินทางไปด้วยกันเลยนะคะ ตอนนี้แจ๋มดกำลังอยู่บนรถนะคะ นี่ภาพบรรยากาศนะคะ รถกำลังเคลื่อนตัวออกจากสถานีขนส่งนะคะ แจ๋มดเดินทางด้วยรถ แจ๋มดเดินทางด้วยรถทัวร์นะคะ รถบัสอ่า วี ไอ พี ชั้นหนึ่งนะคะ ก็ เก็บภาพบรรยากาศสวยๆงามๆให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของแจ๋มดได้ดูกันนะคะ เดี๋ยวไปที่ไหนมั่งเดี๋ยวแจ๋มดก็จะถ่ายให้ดูเป็นระยะระยะเลยนะคะตอนนี้อยู่บนรถนะคะ
ได้นะคะ ได้ที่ปิดนะคะ
ชมภาพบรรยากาศตามทางไปด้วยกันเลยนะคะ ขณะนี้ก็เป็นเวลา
สวัสดีค่ะบอส
หกโมงเกือบครึ่งนะคะ รถได้ออกจากสถานี
มีแบบวี ไอพี ด้วยค่ะ นี่มีแบบ วี ไอ พี ด้วยบอส
รถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
รถออกแล้วค่ะ ตอนนี้มุ่ง
ตอนนี้เจมดก็นั่งอยู่บน ห้องรถ วี ไอ พี นะคะ อยู่ข้างบนชั้นนอนนะคะ ก็ถ่ายภาพบรรยากาศให้พ่อแม่ พี่น้อง เอฟ ซี ของเจมดไปด้วยกันเลยนะคะ เดี๋ยวไปถ่ายที่ไหนมั่งอะไรยังไงเดี๋ยว เจมด จะเก็บภาพ สวยๆมาให้ เอฟ ซี ของเจมดได้ดูกันเลยนะคะ เจมดก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องสบายสบายสไตล์แจ๋มด เป็นทางการอีกครั้งเลยนะคะ
เป็นหัวหน้า
เป็นคณะทัวร์นะคะที่แจ๋มด ได้เดินทาง ก็ผู้ร่วมเดินทางก็ประมาณเกือบสี่สิบกว่าคนนะคะ สวยมาก ระบบห้องน้ำสะดวกสบายเลยนะคะ สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ เดินทางไปกับเจมดเลยนะคะ ตอนนี้ลงมาจอดพักรถนะคะ แต่มดก็ไม่รู้ว่า อยู่ในตรงไหนแล้วนะคะ แต่มืดมากแล้วช่วงนี้ จอดพักรถกันอยู่นะคะ พี่น้อง ทางเส้นนี้จะไปทางอ่า แพร่นะคะ เพราะว่าเราจะต้องเดินทางไปที่ทางลัดไปอุตรดิตถ์นะคะ พี่น้อง ตอนนี้จอดพักรถระหว่างทางอยู่นะคะ เป็นเวลาหนึ่งทุ่มกว่าๆแล้วนะคะ เรากำลังมุ่งหน้าจะไปอุตรดิตถ์นะคะ ตอนนี้กำลังเข้าสู่ อ่า อำเภอลองนะคะ เดี๋ยวไป ดูกันเป็นระยะระยะเลยนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวอยู่ตรงจุดไหนอีกแจ๋มดจะถ่ายให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของแจ๋มดได้ดูกันนะคะ ตอนนี้ ประมาณสามทุ่มครึ่งนะคะ แวะพักรถนะคะ ผู้โดยสารทุกคน ลงรถเพื่อ ทำธุระส่วนตัวเข้าห้องน้ำนะคะ บางคนก็เข้าตามร้านสะดวกซื้อนะคะ โชคดีที่ฝนตก ไปก่อนหน้านี้ ทีมงานของแจ๋มด มาถึงก็ ไม่ได้เจอฝนเลยนะ ขับรถมาไม่ได้เจอฝนกัน สามทุ่มครึ่งนะคะ ยังอยู่ที่ จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ เดี๋ยวก็อีกจุดหนึ่งก็ ไปแวะรับนะคะ ทีมงาน ที่นครสวรรค์แล้วก็ปลายทางต่อไปก็ นู่นเลยนะคะ จันทบุรีนะคะ พี่น้อง แจ๋มดจะอัปเดต ให้พ่อแม่พี่น้องของแจ๋มดได้ดูกันเป็นระยะระยะนะคะ ไปเที่ยวด้วยกันเลยนะคะ แจ๋มดพาท่องเที่ยวแล้วค่ะตอนนี้นะคะ โชคดีนะคะฝนตกไปก่อนหน้า มีร่องรอยทาง เห็นเลยนะคะ เปียกไปเลยนะคะพี่น้อง เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันเป็นระยะระยะเลยนะคะ คนขับแต่ละคนกำลังไปเข้าห้องน้ำนะคะ ตีห้ากว่าจอดพักรถนะคะ แล้วก็ นับ
เก้าสิบ
ลูกทัวร์นะคะ ว่ามีครบไหมตอนนี้แต่ละคนก็ออกไป ทำธุระในห้องน้ำกันนะคะ
ครบ ครบ ครบละ
ตอนตอนนี้เราอยู่ที่
นอนยังไม่ได้
นครสวรรค์
แต่ที่แน่ๆฟังเพลงอะไรกัน
พอดี อุบิเหตุนิดหน่อยนะคะ
เอาเพลงอะไรพี่
ก็ นี่ตีห้ากว่าแล้ว เพราะว่าค่อยๆไปเราไม่ได้รีบร้อนนะคะ
เพลงอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเจอกันเป็นระยะระยะต่อไปนะคะ
สวนต้องลง เพลงไปไหนอะเสียงอะไม่ต้องร้องอะ งงเหมือนกัน
อยู่ที่นครสวรรค์อยู่นะคะพี่น้อง แวะรับประทาน อาหารและกาแฟช่วงเช้าๆกันก่อนนะคะ ฝนตกไปก่อนหน้านี่ค่ะ ฝนตกตลอดทางเลยนะคะพี่น้อง แต่ เป็นช่วงๆเลยนะคะ ภาพบรรยากาศตอนเช้าๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณ หกโมงครึ่งนะคะพี่น้อง เพราะเราจะแวะตามทางกันไปเรื่อยๆเลยนะคะ รถคันสีน้ำเงินนะคะที่แจ๋มดมานะคะ จอดอยู่ตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวแจ๋มดจะไปหากาแฟทานก่อนนะคะ กาแฟร้อนๆชื่นใจเลยนะคะตอนนี้ เออเป็นว่าเดี๋ยวจะมาจบคลิปไว้ตรงที่ นครสวรรค์ที่นี่ก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวถ้าไปถึงที่ ที่จันทบุรีผมก็จะถ่ายให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของผมได้ดูอีกเป็นช็อตๆไปนะคะ ตอนนี้ก็จะขอจบคลิปการมาแวะทานกาแฟที่ แถวนครสวรรค์อีกนิดเดียวก็จะเข้าสิงห์บุรีแล้วนะคะเพราะว่าเราไม่รีบนะคะค่อยๆไปนะคะ เดี๋ยวมดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้กับช่องสบายสบายสไตล์แจ๋มดด้วยนะคะ แจ๋มดก็ จะฝาก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้แจ๋มดด้วยนะคะแจ๋มดจะกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะและเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะบ๊ายบาย ภาพบรรยากาศเช้าๆไปด้วยกันนะคะ สถานีต่อไปก็สิงห์บุรีปลายทางที่จันทบุรีนะคะพี่น้อง